ไป คูณ27ไปดิโหดูเรื่องว่ะ โหเขาให้ ยังไงสเต็กมาสวยเฮ้ยสเต็กมาสเต็กมาตัวแพงด้วยไงคูณ29โหเข้าให้ตอนนี้โอ้ย กามาดิครับผมวันนี้เมื่อดินเนอร์ดีไลท์จัดไปครับผมแม่เปิดยอดมา500เราจะต้องไปทีละ20แล้วล่ะ มีเท่าไรไปให้สุด อย่าไปหยุดอย่าไปยองอย่าไปสุดเกลีย ยังไง โอ้โหแต่ว่ารัวเลยวะเฮ้ยยังไงวะเนี่ย เชิบ อ้ามาดีวะคูณ2ด้วย เบอร์เกอร์มาสวย โอ้ยคูณ2ไง2ว่ะเอาอีกคูณ6 6ให้ตอนนี้เชิบเชิบเชิบ4 2 0ตัวเลขสวยๆมาวะมาวะโอ้ยค่อยชั่วยังไง เชิบ เชิบเอาเต็มจอสวยมีคูณ2มาดีคูณ2มาอีกตัว โอ้โหรู้เรื่องคูณ4พกเข้าให้ช็อตนี้โอ้ยวานเจี๊ยบ640ไปดิเชิบเชิบเชิบรออะไรผมแม่อัพที่50เวลาจังหวะนี้ มาดีเว้ยก็มาดีครับผม เชิบ เชิบมาสวย ไหลหัวใจ ไม่มีวะไม่มีตัวคน เฮิบเอิบเอิบยังไงยังไงช็อตนี้โอ้โห แม่ เอาเกเตอร์มาหรืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เลื่อนเรื่องนี่ครับผมเชิญไปเก็บคูณ2ไปก่อนสวย ไหลไป ตอนนี้คูณ2ไปโพเขาให้ เชิบ คูณ5ว่ะเอ้ยได้คูณ5ว่ะมาดิ มาดิโอ้ไปคูณ7ไปแล้วรู้เรื่อง เก็บคูณไปเรื่อยนะยังไงแล้วค่อยหาอะไรลงคูณ2มาสวย ไหลแก้วไป ไหลหัวใจไป คูณ9ไปโอ้เขาให้โอ้ยยังนะยังคูณน้อยอยู่ คูณ4มาสวยเออมาดิไหลหัวใจต่อทีนึงสวย แก้วกาแฟมาสวยเต็มจอ โอ้โหไหลไหลไป รู้เรื่องตอนนี้คูณ13ไปดิโหเขาให้เฮ้ยมาว่า1,600ไปแล้วเอาเรื่อง คูณ13ไปแล้วนะจังหวะนี้มาดิคูณ4อีกทีนึงสวยเออมาดิโอ้เก็บคูณยาวๆไปดิคูณ17ไปรู้เรื่อง ยังไงสลัดมาสวย เบอร์เกอร์มาว่ะ เบอร์เกอร์มาคูณ19ช็อตนี้ ยังไงช็อตนี้3,300ไปดิโอ้โหรู้เรื่องเอาเรื่อง โอ้ยังไงยังไง เอา scatter ยังไงปีในปีว่าไงแต่แน่ๆบวก5แล้วนะบวก5แล้วนะยังไงจะบวก10หรือเปล่าอีกตัวหนึ่งว่าไง มาดิ มาโอ้บวก5ว่ะโอ้โห จัดไปเต็มจอสวยโอ้คูณ2ตัว ไหลไปสวย โอ้โหคูณ6ไปดิบวกคูณ6คูณ25ไปแล้วช็อตนี้โอ้โห2,200ไปดิรู้เรื่องโอ้โห เอาเรื่องยังไงไหลหัวใจไป คูณ27ไปดิโหรู้เรื่องว่ะ โหเขาให้ ยังไงสเต็กมาสวยเฮ้ยสเต็กมาตัวแพงด้วยไงคูณ29โหเขาให้ตอนนี้โอ้ย3,600ไปดิกระพือกระพือเต็มคาราเบล เอาเรื่องโอ้ย โหดจัดโหดจริงโอ้ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้รออะไรผมมียอด12,500โอ้ยสุดจัดสุดปังพูดได้คำเดียวว่าสุดยอดโคตรโหดโคตรปังแต่ยังไงผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ